อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับก็อยู่กับจอห์นสันค่าห้านะครับนี่ครับ The Pim นะครับ ก็ทีมทีมพี่นะครับมีคากุระนะครับมีแฟนนี่ครับมีมอสคาร์ฟนะครับมีไลลานะครับแล้วก็จอห์นสันนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีคาริน่าอาคายยุนเจ้าชูแล้วก็คินนะครับ
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
น้องมาหัดเล่นตัวนี้ด้วยครับ เพราะว่า
All troops deployed!
อ่าก่อนหน้านี้น้องเล่นอาไคครับแล้ว อาไคเนี่ยเข้าไปหมุนแทบจะไม่ได้เลยครับเจอทั้งเสกเจอทั้งอะไรแล้วความถึกเนี่ย ตอนนี้นาทีนี้ยกให้จอห์นสันครับแล้วก็สามารถพาเพื่อนไปช่วยทีมได้อะไรหลายๆอย่างครับ ช่วงต้นเกมไม่น่าจะมีอะไรนะครับเดี๋ยวกดกอไปแล้วกัน นี่ดีกว่าครับ ดูไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเกมก็ไม่ได้ยาวมาก แฟนนี้ได้ลูนไปนะครับจอห์นสันเนี่ยก็ขึ้นมาเลนบนนะครับ เลนล่างนะครับเป็น ไลลานะครับแล้วก็คากุระนะครับเลนกลางเป็นมอสคาร์ฟนะครับนี่แฟนนี่โดนบินไล่นะครับ ชูครับชูเข้ามาโยกจอห์นสันนะครับ จอห์นสันเดินถอยหลังมาครับ ยิง missile ใส่ไปครับกดครับ skill หนึ่งนะครับแต่ว่าชูเนี่ยโยกหลบได้นะครับ ยืนแลกกับชูอยู่ครับ แรงคนละหมัดสองหมัดเลยทุบเอา ยิง missile มาทุบเกาะขึ้นครับ นี่ครับเกาะขึ้นก็ยืนฟาดกันอยู่ครับ เข้าไปฟาดครับน่าจะไม่รอดครับ
First blood.
เรียบร้อยครับจอห์นสันตายไปตัวแรกครับ แหม่เปิดตัวมาอย่างยิ่งใหญ่เกินนะครับ <laughs> ก็น้องอาจจะยังไม่รู้หลักการอของการฮิวเลือดนะครับเวลาจอห์นสันเกาะขึ้นนะครับเราสามารถกดฟื้นฟูได้เลยครับ อ่ากดฟื้นฟูได้แล้วมันก็จะเกาะตราบใดที่เกาะยังไม่หายเนี่ยฟื้นฟูเรายังจะฟื้นฟูอยู่นะครับสำหรับจอห์นสันนี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งครับ ก็ทีมเราก็ตายไปสองนะครับไลลาเลนล่างเนี่ยโดนเก็บไปครับเจอคาคุระเก็บแน่นอนครับไอ้เจอคาริน่าเก็บครับ นี่ก็บวกกันนัวๆครับแฟนนี่บินมานะครับแล้วก็จอห์นสันเข้าไปตีครับ นี่ครับคินไมค์ครับจอห์นสันเข้าไปบวกครับทับหน้าอีกแล้วครับเข้าไปให้ป้อมยิงครับ ปีเล่นมอสครับปีก็วิ่งไล่ปลาไปเรื่อยครับคาริน่าวิ่งวนๆครับโอแบตหมดนะครับ ของแท้ต้องแบตหมดครับโดนน้องๆแซวบ่อยนะครับ ก็เกิดจากคือพี่เล่นทั้งวันน่ะเออพี่เล่นทั้งวันบางทีพี่อัดคลิปตอนไหนพี่ก็ไม่ได้รู้ตัวแบบ คือเป็นคนอารมณ์นึกอยากอัดก็อัดนะครับใครดูไลฟ์สดบ่อยๆจะเห็นครับ นี่จอห์นสันก็บินกลับบ้านแล้วครับ
Affirmative.
ไลลาวิ่งเข้าไปยิงครับแฟนนี่ครับนี่บินมาครับ บินมาเอาลูนครับ ด้านล่างเป็นคากุระนะครับ ดูที่ไอเทมจอห์นสันกัน อ้าวทำไมมันเลือกไม่ได้แล้วอ่ะ มุมมองล็อกนะครับ นี่ครับจอห์นสันขับรถลงมาเลนล่างครับ เจอยุนเจ้าครับต้องถอยครับ นี่ทีมเราตายไปสองแล้วเนี่ย ไปดูเลนบนครับ
Ally has been slain.
ชูครับเก็บมอสคาร์ฟไปครับ เก็บพี่นี่แหละ แฟนนี่ปั่นใส่ชูครับดูสกอร์ศูนย์ต่อสามอ่ะ ด้านล่างครับอา ไคครับ
Sir, what's your command?
อาไคมาเล่นกับจอห์นสันมีคาริน่ามีคินครับ โอ้ข้างล่างนี่หนักมากครับจอห์นสันโดนอีกแล้วครับโดนทุบครับกด regen เลือดครับสี่ตัวครับอาไคกระโดดเข้ามาใส่จอห์นสันวิ่งไปทุบครับยุนเจ้าจ้องจะงัดอยู่คาริน่ากระโดดเข้าไปเจอยุนเจ้างัดนะครับกระโดดถอยหลังกลับมาจอห์นสันยังแทงอยู่ครับ ไลลายิงครับไลลายิงครับสี่ตัวครับหนักมากต้องบอกว่าหนักมากครับสกอร์นี่ศูนย์สามครับดูคาริน่ากระโดดเข้ามาใส่ครับเกาะจอห์นสันขึ้นโดนไล่ฟันครับยุน เจ้าเข้ามาแทง
You have been slain.
จอห์นสันตายไปในตัวที่สองครับ
Double kill.
เล่นแล้วจอห์นสันก็แดก ดินครับ
Our turret is under attack.
นี่เราจะมาโชว์จอห์นสันฆ่าห้าหรือจะมาโชว์จอห์นสันแดกดินเนี่ย นี่ครับฟาร์มครับทำหน้าที่ครับ นี่ครับพี่จอนพี่จอนเกิดครับรับผู้โดยสารครับ <laughs> นี่ พาไลลาไปแว้นครับโอ้โหสาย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 เป็นงูเชียววิ่งแหกโค้งเข้าไปที่ป้อมเลยครับอ้าวไลลาอยู่ในป้อมครับจอห์นสันนี่แทงป้อมอยู่ไลลายิงครับ
Executed.
ชูครับชูเตะไปแต่ว่าแฟนนี่เข้ามาฆ่าชูได้ครับ
Enemy rampage.
และแล้วเขาก็แดกดินไปอีกหนึ่งครั้ง <laughs> พิมพ์ เรามาโชว์ค่าห้านะพิมพ์ ศูนย์สามแล้วครับ สำหรับจอห์นสันครับ กดดูไอเทมไม่ได้แล้วอ่ะเมื่อกี้พี่ไปกดมุมมองล็อกแล้วพี่ก็กดเปลี่ยนฮีโร่เลยกดมาดูไอเทมไม่ได้แล้วไม่รู้กดยังไงแต่มันไม่มีข้างๆแล้วเนี่ย กดไปดูที่จอห์นสันอีกรอบนึงครับ
Our turret has been destroyed.
นี่สกอร์หนึ่งหกอ่ะต้องบอกเลยว่าต้นเกมนี้สู้ไม่ได้เลยครับ เนี่ยใครไล่มอสคาร์ฟนะครับมอสคาร์ฟก็ปาปานะครับยุนเจ้าคาคากุระข้างล่างไปอีกแล้วครับนี่แฟนนี่เข้ามาปั่นครับจอห์นสันขับรถเข้ามาชนครับ ฆ่าไปตัวแรกครับจอห์นสันนี่ครับแฟนนี่ฆ่าไปตัวครับ แฟนนี่ปั่นคาริน่าถอยครับจอห์นสันอยู่ทับหน้านะครับนี่ครับตีครับ หวดครับ เกาะขึ้นอีกแล้วครับโดนตีครับโดนคาริน่าหวดเกาะขึ้นครับ
Ally has been slain.
หวดเข้าไปหวดเข้าไป อูเจ็บครับเจอคาริน่าบอกเลยครับจอห์นสันนี่ดุ้งทุกลายครับ คาริน่าครับเป็นการโจมตีสามครั้งเพื่อตัดเลือด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโจมตีครบสามครั้งที่มันเป็นวงเขียวๆรอบขาเราอ่ะครั้งที่หนึ่งคือการโจมตีครั้งที่สองนี่อ่ะเรียบร้อยครับคาริน่าเข้ามาโฉบอยู่ในป้อมเลยครับ
Killing spree!
แล้วเราก็วิ่งไล่ฆ่าคาริน่าคืนมาครับ
Down. An enemy has been slain.
ด้านล่างคากุระฆ่ายุนเจ้ามาได้เหมือนกันครับ ดูชูดูชูชูมันโยกครับ ชูมันโยกครับ ปาเข้าไปครับวิ่งหนี <laughs> ไปดูด้านบนครับอาไคกับคากุระเล่นกันครับบินไปก็บินมาครับ
Under attack. Our turret has been destroyed.
ไลลาได้ป้อมแล้วครับโดนทุบอีกแล้ว
What you need to do is believe. You have to believe it.
วิ่งมาสามครับคาริน่ามาอีกแล้วครับ โอ้กระโดดใส่ดีว่ากระโดดถอยหลังทันครับ ไลลานี่กลับแทบไม่ทัน วิ่งมาทีสี่เห็นปะเนี่ยเวลาเล่นกันเองก็จะเป็นแบบนี้ครับน้องๆมันจะล่าครับมันจะล้อมหน้าล้อมหลังเลยครับ คากุระก็ปาดล่มไปครับไปดูพี่จอนครับ เกมนี้เรามาดูพี่จอนสันครับตอนนี้สกอร์หกต่อสิบเอ็ดครับชูจะโยกเข้ามาทุบจอนสันจอนสันถอยยิง missile ไปทีนึงครับ เลเวลแปดแล้ว ชูกระโดดครับชูใช้สั่นไหวข้างล่างบวกกันอีกแล้วครับคากุระตายห่าไปครับ
Your team
แฟนนี่เข้าไปครับแฟนนี่เข้าไปกลางวงครับโดนครับจอนสันแหกโค้งมาครับด้านล่างชนไปทีนึงครับ
slain.
แฟนนี่ได้ฆ่ามาตัวครับ เหมือนเสียงรถมัน delay นะ วิ่งไล่ตีครับจอห์นสันวิ่งไล่ตีให้ให้ไลลายิงครับ
Slain.
เฮ้ยเสียงรถยังไม่หายเลยเฮ้ยรถมันจะแรงอะไรขนาดนั้นวะ รถไปไกลตั้งหลายเมตรแล้ว ดู <laughs> ชิบหายแล้ว เสียงรถเราจะมีทั้งเกมไหมเนี่ย ดูเลยโอ้ยังแรงอย่างฟอร์มูล่าวันนะครับ ชูเข้าไปหลบในป่าแล้วครับ เอาเอาเอา <laughs> เสียงรถบั๊กอะดูดิโคตรหลอกหลอนอะ นี่ครับเข้ามาหวดกับชูในป่าครับหายไปแล้วครับเสียงรถ
Slain the turtle.
โอ้แสดงว่ารถเขาแรงจริงครับหายไปหลายกิโลเมตรแล้วยังได้ยินเสียงรถอยู่ครับ แฟนนี่เข้าไปปั่นชูในป้อมครับนี่พี่ก็ยิงครับดูดูดูน้องมันตั้งหลักเลย นี่ครับเลี้ยวเลี้ยวเข้าไปชนชูครับเราก็วิ่งเข้าไปปาเลยครับปาอยู่ด้านหลังครับได้ค่ามาหนึ่งได้ค่ามาสองครับ
Been destroyed.
ยุนเจ้างัดเข้าไปข้างหลังครับ กระโดดออกมาครับมีจอห์นสันแทงให้ครับวิ่งเข้าไปปาอีกครับ
Enemy has been slain.
ตัวนี้แฟนนี่ฆ่าไปครับ
Enemy has been slain. Team destroyed a turret.
ตีป้อมมาครับ วับกลับบ้านแล้วครับมาดูจอห์นสันขับรถ ครับ
Your team destroyed a turret.
<laughs> ไม่ขับครับ น้องเพิ่งหัดเล่นครับเพิ่งหัดเล่นตัวนี้เพิ่งซื้อมาด้วย
Launch attack!
ครับยิง missile ครับยิง missile ใส่ creep ทีนี้เรากดดู item ไม่ได้ครับนี่มาเอาหลอดด้วยครับห้าวหาญครับ ไปดูคากุระครับเหมือนคากุระจะโดนยุนเจ้าอีกแล้วครับ
Hundreds of monsters
ยุนเจ้านี่ตามไล่ล่าฆ่าคากุระรัวๆครับป่าล่มไว้ครับป่าล่มไว้เหมือนจะโยกหนีครับเก็บล่มกลับมาครับ
Slain Lord!
แต่ว่าคากุระไวอยู่แล้วครับถ้า step ดีๆครับตามไม่ทันเจอคาริน่าแทงครับนี่ครับ step ดีจัด ไลลาครับ
Team destroyed a turret!
มากับจอห์นสันข้างหน้าครับจอห์นสันทุบให้ไลลายิงครับ
Enemy has been slain.
แต่ว่าไลลาโดนคา ริน่าเล่นข้างหลังครับคาริน่าโหดมากครับ
Ally has
ฟันตัวบางๆเนี่ยแป๊บเดียวแหละครับไม่รอดครับ
Killing spree!
แฟนนี่เข้ามาปั่นเก็บสองไปครับ
Double kill!
แฟนนี่เข้าไปตีป้อมครับ จอห์นสัน นี่ครับดูตั้งหลักครับตั้งหลักขับรถเข้าไปแล้วเขาแหกโค้งไปชนคินครับโอ้โห เราตามเข้าไปป่าไม่ทันครับเอาหาทางออกไม่ถูกอีกครับไปยืนอยู่ในบ้านครับครับ ต้องยิงแล้วต้องยิงแล้ว
Have been slain.
<laughs> ที่ไหนได้ครับจอห์นสันมาโชว์ตายห้าครับ
Enemy double kill.
ตายห้าไปแล้วครับมอสคราฟก็ตายครับเหลือคากุระนะครับกับไลลาครับไลลาอยู่บ้านนึงครับ เกมไม่น่าจะรอดอะเกมเนี้ย
The umbrella is yang, the human is yin.
เสียงตัวละครน่ารักดิตอนนี้รู้สึกว่าจะมีทุกตัวแล้วครับ ไลลาก็ฟาร์ม creep นะครับยิงรัวๆครับ
We can do it.
We can do it ตูดกระดกเชียว ไปดูที่จอห์นสันครับจะดูว่าขับขี่เป็นไงครับนี่ตั้งหลักตรงนี้ด้วยนะครับเอาขับเลนล่างไว้
Turtle resurrecting
ขับเลนล่างครับดูครับดูดูการขับเลนล่างโอ้โห ว้าว
An enemy has been slain.
แฟนนี่เราฆ่าไปอีกตัวแล้วครับฆ่ายุนเจ้าไปครับ คากุระปาล่มมาครับแฟนนี่นี่บินครับ
An ally has slain the turtle.
ก็จดจดจ้องจ้องครับโดนอีกแล้วครับไลลาครับไลลาไลลาเจอคาริน่าฟันครับแต่
Slain.
ใช้สั่นไหวถอยหลังออกมาได้ครับแฟนนี่เข้าไปฆ่ามาครับ นี่ครับดูดูดูความห้าวครับ <laughs> ดูความห้าวดูความเกรียนก็มายืนหลังป้อมครับน้องวิ่งไล่กันอยู่ในป้อมครับเดินลุยป้อมมาเลยดูดิ
Has been slain.
คากุระฆ่าคินไปครับเจออาไคครับปาติดกำแพงแล้วก็หวดหวดหวดไว้ครับ
Slain an enemy.
จอห์นสันดูจอห์นสันสตาร์ทรถ
Enemy has been slain.
พิมพ์พิมพ์พิมพ์คิดว่าจอห์นสันเป็นรถวิบากยังไงจะขับขึ้นภูเขาเลย <laughs> ยิง missile ใส่ยุนเจ้าครับมีมอสคาร์ฟเข้าไปปาครับ ก็ตีป้อมรัวๆครับแทงป้อมไม่ไหวก็กระโดดออกมาครับ ต้องบอกว่าเล่นอย่างนี้ได้ค่าห้าได้ไงวะ <laughs> เออครับยืนยืนยืนอยู่ครับหาทางตั้งหลักครับนี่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 ดู
Has been slain.
แฟนนี่นี่ไอ้บอมเบย์ครับมันชอบขึ้นรถอยู่แล้วเนี่ยไอ้บอมเบย์นี่ขับรถวนได้
Ally has been
อะใครปั่นครับนี่ครับมอสครับไล่สาวเลยครับปาติดกำแพงครับมีคินมาข้างหลังครับฆ่าไปอีกตัวครับ
Has been slain. You have slain an enemy.
นี่ครับจอห์นสันยิง missile ฆ่ามาได้หนึ่งตัวครับ โหดจริงๆ
Lord resurrecting soon.
นี่ครับยืนทับหน้าเลยครับยิง skill ไป <laughs> เข้าไปแทงป้อมเข้าไปแทงป้อมครับมีคนแทงให้เรานี่วิ่งไล่ยิงเพลินเลย
Slain.
โดนโยกครับโดนโยกครับ <laughs> คือดูดูแปลงร่างเป็นรถขับพาไปทิ้งอีก <laughs> ต้องกระโดดถี <laughs> เกาะขึ้นครับโอ้ยังรอดอยู่ครับ
Initiate retreat.
ชูเข้ามาโยกอีกแล้วครับ ฟันนี่บอกถอย กลายเป็นว่าเราเลยไม่เห็นไอเทมเลย เปลี่ยนเป็นมุมมองนักพากย์นะครับมองไม่เห็นไอเทมแล้วไม่เป็นไรครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายครับ หยุนเจ้ามาแอบอยู่ครับจอห์นสันเนี่ยแฟนนี่ตีอยู่ครับแล้วก็มีคากุระด้วยครับ เราเนี่ยดันป้อมล่างอยู่ครับ นี่ดูแฟนนี่ครับ แฟนนี่บินเข้าไปกลางวงแล้วครับมีคากุระเข้าไปเล่นด้านหลังครับยุนเจ้าตายครับ แล้วก็จอห์นสันนะครับนอนกราบตีนหลอดไปครับไม่ใช่กราบรถกูครับอันนี้ตีนหลอดไปแล้วครับ <laughs>
There are two kinds of people in the world.
ก็ไปดูมอสคาร์ฟครับรอคอยอย่างเยือกเย็นครับ <laughs> โอ้ปลาแล้วไปปลาคลิปเนี่ย คลิปเดินมาพอดีครับไม่งั้นจะสาวชูอีกสักสองสามดอกครับ แอบครับ ชอบแอบครับ เข้ามาปาด้านหลังครับโดนเลยครับโดนครับ ห้าวครับ
Slain.
เกือบได้คินนะครับแต่ตายก่อนครับพี่จอนเกิดแล้วครับดูพี่จอนครับดูพี่จอนครับ ก็อย่างที่บอกครับทุกตัวหัดได้หมดครับเอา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  เขาฆ่าลูนกันอยู่ครับยิงยิง missile แล้วมีสะดุ้งเดินถอยกลับบ้านอะ <laughs> ตกใจ
Our turret is under attack. Our turret
ฝั่งตรงข้ามมาตีด้านล่างครับโอ้มีหลอดมาด้วยครับสี่ห้าตัวครับจอห์นสันเราเข้าไปแทงครับ <laughs> เข้าไปแดกยำนะครับไม่ได้เข้าไปแทง
has been slain.
คากุระเข้ามาฆ่าให้ครับนี่แปลงร่างเป็นรถชนไว้ครับแล้วก็ลาโลก
Enemy has been slain.
น้องๆหลายคนคงสงสัยนะครับช็อตไหนค่าห้าพี่ก็เริ่มงงแล้วเหมือนกันเนอะ
I thought you were very lonely.
เอะอะก็แดกดินนะครับ เอะอะก็แดกดินเอะอะก็ลาโลก น่าสงสารเขานะ
There are two kinds of people in the world.
เล่นบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งครับเดี๋ยวก็ชำนาญครับ ดูอย่างพี่เล่นแฟนนี่ดิแฟนนี่พี่เล่นมายังไม่ถึงสามสิบเกมเลยมั้ง
Turret is under attack.
น่าจะประมาณนี้ครับสามสิบเกมได้พี่ก็ฝึกไปเรื่อยเปื่อยนะครับแต่ ไม่ค่อยชอบเฉย มาดูพี่จอนครับนี่ครับดูการเปิดตัวค่าห้าครับน่าจะเป็นช็อตนี้แหละเพราะว่าสิบเจ็ดนาทีครับ ช็อตจบนะครับนี่ครับดูตั้งหลักครับยืนยืนหาเล่นครับโอ้โหยืนบัง creep ครับ creep บอกหลบกูไอ้สัตว์ <laughs> นี่ครับข้างหน้ากำลังบวกอยู่ครับมีคากุระครับนี่ครับ จอห์นสันขับพาแฟนนี่เข้าไปครับชนกลางวงครับยิง missile ไปทีครับ ทุบใครไปรู้ครับได้ค่าหนึ่งค่าสองมาแล้วครับ นี่ครับบวกกันนัวๆครับยิง missile ครับแล้วก็ตีครับได้ triple kill มาจากแพนด้าครับวิ่งไล่ตียิง missile ครับ ชูตายแล้วมีเกิดครับจอห์นสันครับจอห์นสันวิ่งไล่ทุบครับทุบเข้าไปครับค่าสี่ครับ ยังโหดครับคาริน่าที่กลับไป regen เลือดมาที่บ้านครับวิ่งเข้ามาครับจอห์นสันยิง missile ครับแล้วก็เข้าไปทุบครับค่าห้าครับ pentakill เอสนะครับแล้วก็จบเกมครับ แหมมาหล่อตอนจบนี่เองครับ โดนย่ำยีมาทั้งเกมนะครับ <laughs> victory นะครับต้องบอกว่าสวยตอนจบนะครับ น้องก็เป็นผู้หญิงครับ ก็โอเคครับ จบคลิปนี้แค่นี้แล้วกัน ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ